คนจีนดีกว่า
เล่นตัวถนอมอาหารดีกว่า
โอ้โหกดตัวเลยกูไหม
ก๊อปไงนะก๊อป
เอ้า
อะไรไม่ให้ก๊อปอ่ะไม่ให้ก๊อปก็ได้
ไม่เลือกตัวนะ
ไม่ให้ก๊อปก็ได้ เออทำไมไม่เล่นตัวเดียวกันสาม
นี่ไงเฮียมันกรอบ
เฮียดูคอมโบไปแล้ว
โอ้ด่านแม่งแบบ ไขมันอะไรเนี่ย ลูเปอร์คิก
เปิดมาคืออะไรที่ก่อนเลย อะไรที่ก่อนเลย
โหมันมีของใช่ไหมโอ้
ตัวไหนวะ โอเคครับ ใครเป็นใคร โอเคเข้าใจ
โอ้กูโดนอย่างเดียวเลยเฮีย
ถึงลูก
ไอ้เฮียกูตีให้โกโก้กลับไปนอกแมปกระเด็นเลยเฮีย
ได้
โอ้ย
ไม่ค่ายเฮียเลย
สาดทรายเฮีย
ดับ โอ้ย
ไอ้
ไม่เท่าไหร่เลย
จ้าจริงจ้า
<laughs>
เล่นบีบอยเล่นบีบอย
ไม่เจออะ
เอ้ยนี่ไง
อะไร
หนุ่มแบบหนุ่มว่า
มาแล้วไอ้เฮีย โกโก้ชวนเล่น
แล้วก็ อยากโอ้ยทำไมตัวมันโหดจังเลยวะ
โกโก้คิดถึง
โอเคถึงเวลาแล้ว
ที่ดาบใหญ่แม่งโหดมากเลยพูดตรงๆเลย
เฮ้ย
เป็นแค่ท่าเว้ย
หยุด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 
นี่ไง คือถ้าแบบมันแค่กด X กับกด Y อะสองปุ่มมันคือแบบคอมโบติดกันเลยอะ
ไม่ติดไม่ติดมันดอได้
อ๋อเหรอ
เล่นถึงแค่3 ทุ่มแล้วค่ะพรุ่งนี้นะต่อ
มันทำไงวะ
เฮ้ยหยุดทีไปตายซะ ตายซะ
อุ้ยโอ้โหโดนได้เหรอวะ
ที่กูใช้ได้แต่ skill หยุดหยุดหยุด ไอ้หยุดสักที ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย ตายแล้วตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระเบิด
โอ้ยเอา มาจากไหน
ได้เวล ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงแอนิเมชัน หยุดมาตายดิ
อุ๊ย เอ้ากดผิด
มึงอะลงมาโอ้ยเหี้ย
ชีวิตกู
ไป
โอ้ยเหี้ย ได้เป็นโดมิโนเลย
รู้จักอะไรนะตุ๊กแกป่ะตีตุ๊กแก นี่ไง
เอ้า
หยุด
เรียบร้อยอะ
เรียบร้อย
โควิดโควิดโควิด
ว้ายเตรียมไกลเลย โอ้โหไม่โดน บุก โอ้ย โอ้ เอ้ย
โอ้ยเหี้ยลืมไปแม่งได้กลับ
โอ้โห ไอ้เหี้ยเด็กขี้หายเลย สัตว์ปัดเป่ากูเปล่าเหี้ย
มาหมัดเปล่า มาดิ
ปัดเป่า ปัดเป่ากูมีดาบ กูแบบเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้อุ้ย
คิดว่ากูกลัวเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โห ฟิวแบบ โอ้ยแม่งมีทั้ง มึงตายให้กูได้เป็นยังวะ
โอ้โห
โอ้โห อ๋อ ลูกก้อนเหล็ก
เฮียแล้วพี่เล่นตัวนี้เก่งนะเว้ย
เฮ้ยโดนง่ายดี
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ตายบ่อยแล้ว
7-0เข้ามาทันที
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แพ้แล้วอ่ะมันรู้แท็กติกแล้วอ่ะ เล่นไม่ได้แล้ว
รู้แล้วล่ะโกโก้
ไอ้เหี้ยมันจะฆ่ากูก่อนเพื่อนเลยอะ
โอ้ยดัดสีเทาดัดสีเขียว
ไม่อยากคิดมากเลยกูเออเพิ่งตื่นเนี่ยยาวเลยแหละเดี๋ยวกูก็ไปทำอย่างอื่นแล้ว
เฮ้ย
มันมาเล่นหนุกๆเฉยๆรอบนึง อะไรก็ได้
เดี๋ยว คำนี้ไม่เคยมีในสารระบบ
อืม
เป็นสุ่มเลย
จริง
เฮ้ยตัวไหนตัวจริงวะ กูตัวสีเทาใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้ตัว
กูเนี่ยกับฉากแค่นั้นแหละ เอ้ยเฮ้ย
ใครเป็นใคร
ยังไม่มีดาบแล้วไอ้สัตว์กูยังไม่มีเลย
ไอ้
โอ้ยเก็บของไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใครดังกว่า
บุมเมอแรง
ใครดังกว่าใครดังกว่า
โอ้โดนหมดเลย
วิธีการเล่น
โอ้โหโอ้โห กดแค่อะไรกูวะเนี่ย โอ้โห
เล่นหมาก่อนเนี่ยไอเราพวกเดียวกันเนี่ยเราทีมเดียวกันพวกเดียวกันหมดเลย ไม่ได้หมา
มันไม่จริงเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันคอมโบได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ย
กัดกูส่งไปให้แล้วกัด
โอ้ย โอ้ย
กัด
อืม
กัดมึงก็รอรับหน่อยดิ
โอ้ยอ๋ออ๋อตาย
เฮลิคอปเตอร์
โอ้ยเล่นไม่ได้เลยด่านเที่ยอะไรเนี่ย ไม่มีที่ยืนเลย
ไม่มีที่ยืนเลย
หมดแล้วมากินแล้วเดี๋ยวไม่ร้อน
โอเค
ไม่กินยา3 ทุ่มครึ่งแล้ว แก๊สอะเหมือนจะชอบเปิดแล้วไม่ค่อยปิด
ไม่ได้ตัวแดงก่อนนี้
เคยเปิดแก๊สปะ
มันไม่เคยเปิดมันไม่ทำมา
ไม่ เอาไปกินไปเดี๋ยวไม่ร้อน
ครับ
ไม่อ่านหนังสือนี่ไงตื่นมาเล่นเกมเลยเนาะ
ว้า
เรียนรู้ว่ามีงานนี่นะ
เออเออเออ
หลังเสร็จแล้วนะ
โอ้ โอ้
เฮ้ยขอบคุณ
ไม่เป็นไรเพื่อน
เลยไปเลย
กูเห็นกูขี้เกียจซ้ำแล้วไอ้เหี้ยดึงขึ้นมาเลย
โกโก้เอาระเบิดไปแดก
โอ้ย หมดเลย ไม่มีแต่เฮลิคอปเตอร์เฮียเอ้ย
โอ้ยเชี่ยลืมไปตลอดเลยว่ามันชอบเด้งมาได้
ไอ้รู้
กัดแม่งเลือดเต็มเลย เห็นระเบิดก็อดใจไม่ไหว เย็ดแม่
เดี๋ยวจบเกมที่ปานะ
กดมาจากไหนวะ
มันมีเสียงระเบิดแต่แม่งเสือกไม่ระเบิด
นี่ไง
หมาเอ้ย
ฮะ
เหี้ยศึกชิงชาวยุทธภพ โอ้ย
ไป
เรื่องเหี้ยอะไร ว่ารวยเหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ทำอะไรก็ดี
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไปละ
เหี้ยหลอนเลย